เอาเรามาติดตามชมฐานที่สามกันครับ
ฐานที่สามหมายเลขหนึ่งสอง
ต่อไปเป็นฐานที่สามค่ะ
กิจรักโยธิน
ฐานที่สาม
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมวีโอมเอ็มสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง
ไป
ไป โก้
โก้โก้ รับดาบพี่เกา
ลำดาบอีก
รับดาบ
โอ้
รับดาบไปแล้ว
นั่น
โอ้ยจะคิดแซวเมาเลยสองสามบังเนี่ย
อ่าเล่นสองอย่างเท่านั้นแม่นบ่
สองสามบังนี่
ลำบ่ลำ
เล่น
บ่จับเวลาบ่ได้
ลำไม่ลำเนี่ย
สุดยอดครับ
แบกเลย
นี่กูกำลังแบกมากกับมี่ครับโอ้โถ
นี่ค่ะกำลังแบกสงสารคนแบก
เออทางครับโอ้ยลุยตม
แบกก็ต้องทำค่ะเป็นหน้าที่
นี่ละบุ้มบังไฟของแท้ครับฝนตกมาใส่ขอฝนเนาะขอฟ้าขอฝนนี่ของแท้เลยอ่าลุย
คอนเสิร์ตดูไม่ได้เลยเขาไปหาหน้าที่
โอ้คอนเสิร์ตจะคอนเสิร์ตจะไรป่ะ
คอนเสิร์ตของงานแมนมีคอนเสิร์ตเขาไปคราวเดียวฝนตกเต้นเต้นกลางสายฝนเลย
โอ้
แต่เขาก็เรียนไม่ได้เขาตบปองอยู่เนาะ
โอ้ตกบ่โอ้กำลังขึ้นขึ้นไล่กันเลยพี่น้องขึ้นไล่กัน
พี่น้องมันเอาเนาะไอ้บ่มีแดดได้ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันเอาเพราะว่าฝนตกครึ่งวัน
ครึ่ง
ฝนตกครึ่งวันครึ่งจะตกค่ะขึ้นนี่เป็นคอนเสิร์ตฝนตกห้ามกับพี่น้องเกินค่ะ
อืม
เต้นคือเก่ากับพี่น้องคนมาเต้นเนาะ
นี่สี่โมงแล้วนะครับเวลาสี่โมงแรงแล้วเพราะว่ามันครึ้มครับฝนตกมันก็คือคำเลยเนาะ
ไปจะเป็นฐานไหนเนาะ
สองสาม
ยังไม่มีฐานไหนเลย
ไปหน่อยไปก่อน
ไปเงิน
เออ
ที่บางไม่จะเป็นสายฝนเลยเนี่ย
ว่า
แม่จะเก็บแบบจุดที่ละสิบ
นั่นน่ะเนี่ย
เขาเขาเขาทีละสิบบ้างเลยนะ
ว่าไปไล่กันเลยโอ้จุดไล่กันไปเลยครับไฟหมื่น
จุดไล่กัน
ฐานที่ห้าแจ้งเลย
บั้งไฟหมื่น
ห้าสี่สาม
มันก็ติดแต่
ฐานที่ห้า
ยังไม่ลงมาสักฐานเลย
ฐานไหนบัดฐานสองฐานสอง
แจ้งข้อมูลฐานที่ห้าเลยครับฐานที่ห้าฐานที่สี่
ฐานที่ห้าได้บัตรพี่น้อง
นี่พ่อข้าครับท่านสมัยใส่เกือบบูดใส่เกือบบูดยางเลยวันต่อไปอีเปิมกับยางเอา
ฐานที่สองตัว
สองสองกำลังสิขึ้น
สองได้นี่บัตรขอโทษนะ
เออ
มันเป็นบัตร
ให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่สองนะครับ เลขสิบแปดของคุณธนสมรโลภาหรือว่าน้องแคทบ้านนานนท์ครับมอบหมายทางด้านเบิกฟ้านครแก่เป็นผู้สร้างสรรค์สาม
อยู่ของสแก้วคนนี้
สอง ไป
สแก้วหมด ลำดาบอีกคือเก่า
มา
ลำดาบลำดาบ
อ๋อน้ำดาบบ่แนวนี่เออไปแล้วพุ่น
ลำตั้งแต่ขึ้นไปแล้ว
โอ้บ่
ก็เลยบ่เล่น
เราจะจุด
มีแต่คนจะมาเอา
หมายเลขสามแปดของนางสาวสำอางเนตรวงศ์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางหลวงพี่เทพลีลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
นี่เทเวลาเนี่ย
ไหนฐานหนึ่งเป็นงามบ่
ฐานที่หนึ่งเป็นของเทพเวลาเทพเวลาจะเป็นคนสร้างบั้งไฟสิบล้านทั้งสองบั้ง
อ๋อเนี่ยฐานที่หนึ่ง
ใช่
อ๋อ
มันอยู่อยู่บ้านสแก้วตำบลสแก้ว
โอ้ขึ้นดีเนาะ
แล้วก็จะเป็นค่ายที่เคยรู้จักดี
ว่า
ใช่มันเป็นยุค
เทพเวลา
เทพเวลา
โอ้เอาลุยไป
เขาจะผลิตบั้งไฟสิบล้าน
บั้งไฟสิบล้านไม่มีใช่ไหม
ค่ายอื่นมันไม่ไม่มีบล็อก
เออ
เป็นของรัฐมนตรีน้ำศิลาพรสินธุไพร
อืม
ปลอดภัยนะครับ
อยู่ไสก่อน
ไอ้บั้งไฟที่เขาจ้างสองบั้งอ่ะเป็นของไอ้ไอ้รัฐมนตรีน้ำศิลาพรสินธุไพร
บ่โอ้ฐานที่ห้าบ่บัด
ผมเป็นโรคหัวใจนะ
โอ้สุดยอดเลย
นะครับความพร้อมฐานที่สี่ลง
บ่ได้ลงบ่ได้ลงบ่ได้ลงชีพจ้า
ฐานที่ห้าบัดนี้ครับ
ปล่อยนะครับไปเลยนะครับความพร้อมมาที่ฐานที่ห้าลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้าหมายเลขสี่แปด
ไฟหมื่นก็ขึ้น
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมวีเทพพนมสร้างสรรค์
พี่น้อง
สามสองหนึ่ง
จวด
ไป
บึ้ม
นี่ละ
เป้า
บึ้ม
โก้โก้
เทพพนม
โก้
เทพพนม
ไปว่าเหมือนแบตติลับประเทศเนี่ย
ไม่ผ่านนะ
บ่เคยผ่านนะแต่
บวงสรวงยาพ่อปูไป
ไฟพวกเขา
ขั้นตอนไม่ได้นะยาพ่อปูไป
อ๋อขึ้นโดน
เทพพนมแก้ไขนะครับ
แก้ไขเป็นฐานที่สี่นะครับ
ฐานที่ห้าไม่ได้
ปีปีที่แล้วจุดไม่หมด
ว่าเอาไปจุดใส่บัตร
ไปจุดนี้แหละแต่ว่าแต่ว่าใส่แต่ว่าเอาวันหลัง
ฐานจุดที่สี่ครับฐานจุดที่สี่
ฐานสี่
บักไฟจักบัง
บังไฟหลายพันเลย
หลายพันบังบ่
หลายแต่บางบางง่ายๆนี่ประมาณหลักร้อยแหละแต่ว่า
โอ้
รวมหน่อยๆนะมันจะเป็นพันหมด
เป็นพัน
เพราะว่าตั้งแต่ร้อยนี่ถ้าราคาได้ร้อยก็บัง
อืมแต่ละไก่
ถ้าไก่ใหญ่อยู่บ้านสิมีประมาณหาไก่
ฐานสอง
ไก่น้อยๆอีกบ่เกี่ยวหลาย
โอ้
สิบไก่นั่นแหละ
คนมีทุนหลายเนาะ
เข้ามาชมในงานเองเลย
อ้าวฐานที่สี่ คนครับพี่น้อง
เกิดอะไรขึ้นครับ ฐานสี่กับฐานห้าไม่ติดไฟไม่ติด
ปลอดภัยของพี่ของน้องนะครับใช่ไฟ
มาขายน้ำ
ฐานห้ากับอ๋อฐานสี่กับบ่ติด
เดี๋ยวแก้ไขนะครับ
แก้ไข
แก้ไขฐานที่ห้า
เซียนว่ายังไงเซียน
ของ
ฐานที่ห้าพร้อม
เทพนมนะครับ ของนางรัตนาพรลี นะครับถวายพระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งเข้า
ไป โอ้โห
เทพนม
ไม่ติดไม่ติด
เทพนม
ไม่ติด
อ้าว
ต้องไปผ่านยอมเขาได้เรื่องเนาะต่อไปฐานที่สี่ครับ
มิด เทพนมมิด
ฐานที่สี่ ได้ออกไปมึน
โอเคครับขอบคุณครับต่อไป
ฐาน
เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สี่หมายเลขสี่สิบสองเป็นบั้งไฟแสนของคุณณรงค์ศักดิ์มาใบจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทมอบหมายให้กับทางด้านลูกเจ้าพ่อเมืองแสนเป็นผู้สร้างสรรค์สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป
โอ้
ขออนุญาตแจ้งเป็นสี่สิบ
อ่า ตำบลสาแก้ว
ฐานจุดที่สองหมายเลขสี่สิบสาม
ตำบลสระแก้วอำเภอพนมไพรนี่แหละอยู่ห่างจากอำเภอพนมไพรสองกิโล
อำเภอพนมไพร สองกิโลไปทางพุ่นบ่หรือทางพี่โอ้ไปพี่เนาะ
บ่ค่ะ แม่นค่ะไปทางร้อยเอ็ด
อ๋อ
อยู่ที่ห่างออกจากไปจากพนมไพรสองกิโล
โอ้
ครับฐานจุดที่สองครับหมายเลขสี่สิบสามนะครับจากค่ายอรไทยเบิกฟ้า
ถ้า หันหน้าไปทางร้อยเอ็ดอยู่ขวามือ
อื
ของคุณพรศักดิ์นะครับ
ม
หกสิบคะแนนฐานจุดที่ห้าหมายเลขสิบห้าจากค่ายเทพนมของนางสาว
อ้าว ไล่ขึ้นเลยครับ
สร้อยทอง
ฐานที่ห้ายังไม่
สามร้อยห้าสิบคะแนนฐานจุดที่สี่หมายเลขหก
ผ่าน
สากลการช่างของคุณสุภาพรครับสิบสอง
เขาคิวยังยังหลายบังครับ
มื้อนี้บ่เบิด
คะแนน
บ่เบิดเนาะ
ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขสามสิบ
บ่เบิดแน่นอน
มืออื่นจุดอีกบ่
สาม เทพเวลา
บ่
อ้าว
เขาต้องไปประชุมกันไหมว่าใส่จุดมื้อใดได้เพราะว่า
ของคุณสามารถ คุณสิริวัล
เขาจะต้องขอ ทางการฮอดกรุงเทพฯพุ่นเด้
หันตุลาครับ
โว้โถ
หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนน
เอาเครื่องบินมันสิมาบ่ได้เด้
หนึ่งร้อยห้าสิบ
ว่า
ใช่
คะแนน
เวลาจุดอันนี้เขาไปเครื่องบินมาเด้
ฐานจุดที่
โอ้ต้นนั้นลงบ่นั่น
สาม
ลงบ่หรือมีอีกบ่
หมายเลขสิบสอง
พุ่น
ใช่มันลง
จากค่ายโพเงินครับคุณเกศสิรินะ
โอ้
เขาเขาเขา
ครับเวลาสามร้อยสี่สิบห้าคะแนน
เวลาเขาจุดนี้เขาต้องไปจุดขอกรุงเทพฯพุ่น
ฐานจุดที่สองหมายเลขสิบแปด
บ่ให้เครื่องบินผ่านมามื้อนี้
เบิกฟ้านครแจ
บ่ให้มาเลย
ทุกสายการบินตรงนี้ไม่ให้มา
ของนางสาว้ธน
โอ
มันอันตราย
สมรครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขสามสิบแปดจากค่าย
โอ้ ขอล่วงหน้า
ใช่ขอล่วงหน้า
เทพเวลา
เป็นเดือนเป็นสองเดือนเหมือนเนาะ
ของคุณสำอางครับเจ็ดสิบแปดคะแนน
แม่นจ้ะ คือคือเขาจะตัดสินใจเองบ่ได้
ฐานจุดที่ห้า
อ๋อ
แล้วแต่หลวงเขาสั่งหลวงเขาบ่ให้สั่งก็บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
มีที่เดียว
หมายเลขสี่สิบแปด จากค่ายเทพนมของนางรัตนาพรลีหก
ที่หนึ่ง
ต้อนรับ
อาจารย์ของคุณพงศธร
ฐานที่หนึ่งครับ
แสนวิเศษ หมอเป้ ต้นอ้อใช่ไหมครับ มีบ้างครับ มีบ้างศักดิ์
ไล่กันเลยพี่น้องต้องเร่งเลยมันสิจุดบ่เบิด ฐานจุดหาฐานครับบั้งไฟก็มาเรื่อยๆครับ
เรามาที่ฐานที่หนึ่งนะครับ เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่งหมายเลข สี่หกของคุณพงศธรแสนพิเศษหมอเป้ต้นอ้อ
บอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ย
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเทพเวลาสร้างสรรค์สามสองหนึ่ง
เอ้ย
โอ้
มี มีไข่นี่กับไข่ไข่ที่บ้านกับสามหมื่นสี่หมื่นเหลือแต่บั้งไฟ
สามถึงสี่หมื่นเลยบั้งไฟ
แม่นมันเป็นบั้งไฟแสนกับบั้งไฟล้าน
โอ้
มันคนละราคา
บั้งไฟแสนเนี่ยสามสี่หมื่น
นาอยู่ประมาณสาม
บั้งไฟล้านล่ะ เทพพนม
บั้งไฟหน่อยธรรมดาแบบนั้นจังพันพันกว่าบาท
พันกว่าบาทบั้งไฟหมื่นนั่นบ่
แม่น
ได้ล่ะ อ้าว เทพพนม
อันนี้เทพพนม
โอ้ อุ้ยพ่อแม่ครับบั้งไฟล้านครับพี่น้อง
ไฟล้านสิบล้านใหญ่กว่านี้อีก
โอ้สิบล้านสิมีเหลือบ้างนึงบ่
น่าจะใช่มาบ่ทัน
สิได้จุดบ่ล่ะ
เพราะว่าเพิ่งมา เขาต้องจุดเขาต้องจุดบั้งนั้นเป็นบั้งที่จะจุด
บ่
ที่จะปิดงาน
ว้ายบ่ได้เบิ่งดอกซั่นนะ
แต่เขาจะแบบว่า เขาจะจุดบั้งนั้นเป็นบั้งที่จะเปิดงานกับปิดงานเลย
เปิดงานครับปิดงานบั้งไฟสิบล้าน โอ้ยมื้อนี้บ่ได้เบิ่งดอกมื้อนี้
แต่เก่าเด้แต่ว่าปีนี้บ่รู้เป็นแบบนั้นบ่
ปีนี้คือสิบ่ทัน
บ่ค่อยมาบ่ทัน เพิ่งมาเดี๋ยวนี้
เอาพันนาเส้นฐานสองครับ
ฐานสองครับต่อไป ปุ่น
ครับความพร้อมอยู่ที่
ไฟกำลังลงกับมีปุ่นโอ้ลงลงไปเลย
ไปซื้อน้ำ
เป็นบั้งไฟของคุณทิติมาพิมพ์กัน เบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์สามสอง
ฟ้านครแก่
ไป
เบิกฟ้านครแก่ฟ้า
รับอีกแล้วรับอีกแล้ว
ลำดับ
รับรับรับ
โอ้โอ้โอ้ลำดับ
แล้วรับแล้ว
เอ้ว
ได้กินแล้วได้กินแล้ว
โอ้ ฟ้า
ต้อง
โอ้โถ
เขาเจ้าทำคลิปบั้งไฟได้เงินได้เงินแตกแสนหมด
บ่ แม่นของเขาอยู่
มันคนติดตามหลาย ถ้าจีเฮ็ดมันบ่ได้เฮ็ดผ่านมันมีเพลงมีหยังเขาบ่ให้เอาลง
เออบ่ต้องลงเพลงน่ะ
บัดนี้เดี๋ยวนี้ว่าถ้าฮู้วิธีการนะนะ
อืม
เพราะถ้ารู้จากหลักการที่แบบว่าไปคอมเมนต์เขาเขาเขา
เออ
เขาเลยเขามาแนะนำให้
เออ
คน
จุดไล่ไปเลยของไฟหมื่นครับ
ไม่ได้เปิดยูทูบมาเปิดแชร์คลิปเดียว
แสดงว่ามันขึ้นไปที่กลางปี
เฟซบุ๊ก
เลยบ่
เอา ไปเลย มาทนเมืองดอก
ครับเบิ่งว่ามื้อนี้มันสิเซิงบ่
มีเวลามาเบิ่งบอกขันลงบ่ได้เงินได้เงินคลิป เขามีผู้ติดตามมันบั้งไฟมันมีผู้ติดตาม
ฐานที่สี่
ติดตามหลายมันก็ได้ยอดวิวหลาย
โอ้ ฐานที่สี่ครับต่อไปครับ
เลขสองหกใช่ไหมครับ
ร้อนมากเลย
สี่ชัดเจนไหมครับ
จักโมงแล้วก็กลับบ้าน
สี่โมง เมื่อก็เมื่อบ่ได้ รถมันหลาย
เจ้าหลายออกบ่ได้
ออกบ่ได้
เอาสี่โมงกว่าแล้ว
อืม
อันสองทุ่มเว้ยมันกลับไปแล้วเดี๋ยวนี้ มันสองทุ่มกว่าว่าได้บ่ได้เนาะ
สองทุ่มก็กลับบ่ได้
ทุกปีนั่น ทุกปีนั่นจุดบั้งไฟเสร็จฝนค่อยตก
โอ้ปีนี้ตกฮอดเที่ยงเลยบ่
ตกตั้งแต่เมื่อคืน
ตกแต่เมื่อคืน โอ้
มอบไปทางด้าน
ตกตั้งแต่เมื่อคืนสี่ห้าทุ่มยังสอดแขก
สร้างสรรค์
รอดีอ่ะ
จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุเรศพร้อมสาม
วัดกลางดังทั่วโลกเลยเนี่ย
ไป
วัดกลางเนี่ยดังทั่วโลก
วัดกลางเนาะ
สากล ไป
ไป มันเละครับมือนี้เละขออภัยสิอาจสิเบิ่งบ่สุด อาจสิเบิ่งบ่เบิดนะครับเพราะว่ามันเอาแต่ขึ้นนี่ก็พอ ลงบ่ต้องเบิ่ง
เรามาที่ฐานที่หนึ่ง
ต่อไปฐานที่หนึ่ง
เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง
แต่ว่ากันบั้งได้ที่เขาจุดบั้งไฟประดับยังงาม
สอง
หมอ
เจ้าพ่อบั้งไฟประดับไป
ยังอยู่ บั้งไฟบ่
บั้งไฟสิบล้าน
โอ้โหตัวนั้นสิขึ้นละ
เด้อ
สิบล้านบั้งไฟล้าน
บั้งไฟล้าน ไฟล้านครับกำลัง
ไฟหมายเล
ส่วนมากบั้งไฟล้านจะมีบั้งไฟประดับ
ของคุณสมบัติอาริโน
บั้งไฟเอ็น
ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดม
มันจะจุดตุ้ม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 บั้งไฟประดับ
เอออ๋อบั้งไฟโบราณ มันสิมีเอ้นำแม่นเนาะ เนี่ยบ่เห็นเนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็บั้งไฟล้านบั้งไฟสิบบั้งไฟล้านนี่มันจะมีบั้งไฟ
โอ้เฮ่ล่ะเฮ่ล่ะ
เฮ็ดมาแล้ว
เฮ่น่ะคือมัน
แสดงว่าลำดาบแล้ว
นั่นว่าไปสนาม
ใช่แค่บ่เกินสามนาที